ถ้าวันนี้คุณอยากขายกาแฟแต่ไม่อยากออกกล้อง คุณจะทำยังไงดีครับ วิธีการที่ทุกคนสามารถทำได้แล้วง่ายมากเลยนะครับ คือการที่คุณคิดซิว่าประโยชน์ของสินค้าคุณคืออะไร กาแฟของคุณมีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นคุณก็แค่ทำคลิปอธิบายประโยชน์ของกาแฟ โดยที่คุณไม่ต้องให้คนเห็นหน้าแบบนี้ครับ
สามประโยชน์ของกาแฟ ข้อแรกสุดคือการช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ข้อที่สองคือช่วยในเรื่องการควบคุมน้ำหนัก และข้อที่สามช่วยในเรื่องของความจำ ใครสนใจซื้อกาแฟของเราทักมาทางแชทได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับผมมีคอร์สที่ชื่อว่าขายออนไลน์ไม่ต้องออกกล้องด้วย เอ ไอ ไม่อยากออกกล้องผมบอกได้เลยครับว่าคอร์สนี้ผมจะสอนทุกวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าถ้าคุณไม่อยากออกกล้อง จะต้องทำยังไงบ้าง มีกี่วิธีในการทำคลิปขายของเพื่อทำให้มันน่าสนใจ สามารถดึงดูดคนได้ทำให้คนเข้ามาติดตาม และที่สำคัญคือผมมีโบนัสพิเศษ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกสุดคือผมจะมีคู่มือซึ่งเป็นหนังสืออีบุ๊กที่เป็นคู่มือการทำคอนเทนต์เลย แล้วเวลาที่คุณไปที่ไหนก็ตาม แล้วคุณคิดว่าเอ้ย ตอนนี้อยากทำคลิปอะแต่พี่คิดไม่ออกว่าจะทำคลิปอะไรดี คุณสามารถเปิดคู่มือนี้ดูได้ แล้วคุณสามารถทำคลิปได้เลย โบนัสอย่างที่สองที่คุณจะได้คือ ผมจะบอก สิบเจ็ด ตลาด ถ้าคุณมาทำคอนเทนต์แบบไม่ออกกล้อง จะทำให้คุณสามารถที่จะเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้อยคนมากจะรู้นะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สนใจ ตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่ครับ ขอบคุณครับ